Starlion Iron One 1สูบ250 ซีซี ตามมือดีด้วย เป็นไง ดูอาจารย์คอมยกขาขึ้นด้วยดิสองข้างนี่พอดีนะ มือขาเขอตึงโหทรงอย่างเท่เลย 34,500 บาทเท่านั้น พี่ว่านะ เราต้องตัดเพลง Sun Off ขึ้น <laughs> ขายทรง chopper หน่อยตัด Sun Off ซะแล้ว สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม วันนี้ทางร้านเราจะขอนำเสนอนะครับสำหรับเจ้า Starlion Iron One 1สูบ250 ซีซี แล้วคือเดิมๆของเขาอ่ะมาทรงนี้แล้วอ่ะไม่ต้องไปตัดเฟรมนู่นแปลงหลังแข็งนี่ หลังแข็ง standard เบาะนิ่มอยู่ตรงนี้ ดึงๆเลยรถเขาทรงปกตินะผมตัวใหญ่ <laughs> ผมยังงงเลยยกขาที่เดียวถึงเบาะเลยวะเนี่ย <laughs> รถทรงเขาสวยอยู่แล้วท่อสวยนี่เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันท่อมีแฮนด์นะครับของแต่งประมาณนี้แฮนด์นี่เป็นทรงแบบโอคูมาแล้วไฟลงไฟเลี้ยวไฟหน้าคันนี้ทะเบียนโอนภาษีเพิ่งขาด66รถปี2015นะครับผมหน้าตาดียางเยิงยังแบบอุ้ยยางใหม่นี่หน้าหลังใหม่เลยปะเนี่ยก็มีแบบคราบสนิมนี่เห็นนะเราต้องรายงานให้มันตรงนะนอนๆนะแต่เครื่องยังสวยอยู่นะเครื่องดีแล้วถังนี่เป็นแบบทรงเดิมๆมาเป็น Sportster มานะเหมือนถังแบบพวกแบบ83 48แล้วพวกนี้ขออนุญาต ทำการสตาร์ทเลย ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ อันนี้เร่งปกติแล้วนะแล้วเดี๋ยวเราเขาจะเดินเบาลง เป็นไง เป็นไงบอกไฟลงไฟเลี้ยวติดปกติ เฮ้ย ตามมือดีด้วยโอ้สูงต่ำใช้ได้ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ผิด ซีลเซอร์นี้ไม่มีรั่วมีซึมนะครับไม่รั่วไม่ซึมนี่ เห็นไฟเล็กๆอย่างนี้ติดนะ <laughs> แล้วยางหน้าหลังนี่บอกเลยว่าใหม่ พร้อมใช้เลยอ่ะเครื่องดีเลยอ่ะ เดินเบาดีพยายามดับเครื่อง ทรงผมไม่เท่ว่ะอาจารย์ไหนมาลองคล่อมคันนี้หน่อยดิเท่เปล่า
แล้วขาโดนท่อเป็นอย่างนั้น นี่ประมาณนี้ครับ
เป็นไงดูอาจารย์คอมยกขาขึ้นด้วยดิสองข้างนี่ข้างนี้ก็ได้เป็นไงพอดีนะมือขาเขอตึงโหทรงอย่างเท่เลยหน้าไม่ต้องดึงอย่างนี้นะเวลาขับหน้าไม่ต้องดึงอย่างนี้นะหน้าดึงเฉย <laughs> พอแล้วหมดประโยชน์แล้วออกไปได้แล้ว <laughs> เป็นไงทรงดีผมบอกแล้วสำหรับเจ้า Starlion Iron One 1สูบ250 ซีซีทรงโอสคูขนาดนี้ทะเบียนโอนภาษีเพิ่งขาดรถปี2015นะเพิ่งขาด66คันนี้ผมจะขอเปิดราคาอยู่ที่ 34,500 บาทเท่านั้นโอ้โหตลาดแตกอีกแล้วอามเอ้ยทำไมขายราคานี้ล่ะ <laughs> สงสัยตรงไหนนะโทรมาสอบถามกันได้นะครับ 089-1218309 ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC เรียบสาย หรือจะมาดูตัวจริงก็ได้นะครับ เราอยู่สมุทรสาครพระราม2ใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับทำมาไม่ดูยังไง ปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTCC ฝากช่องทางการติดต่อของเราด้วยนะครับ สอบถามเพิ่มเติม Line แอด @armutcc นะครับผมมีแอดมินคอยตอบตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าแอดมินไม่ยันก็ <laughs> แอดมินคือผมเอง <laughs> ประมาณนี้ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรา รบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กสวิตใหญ่เช่นเคยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ